เปิดอายุแอฟ ทักษอร นนกุลหลังโดนดราม่าหนักเฉลยความสัมพันธ์ค่ะ จากกรณีที่พิธีกรข่าวบันเทิงชื่อดังอย่างบอยบันเทิง ได้โพสต์คลิปขณะไปเจอกับแอฟพร้อมแคปชั่นชวนกรี๊ดว่า ใครไม่ถามบอยถามสรุปนนกุลคือแอฟตอบจนต้องกรี๊ดค่ะ เจอตัวต้องถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ของคนสวยตัวท็อปแอฟ ทักษอรกับพระเอกหนุ่มอนาคตไกลนนกุล ตอบได้กรี๊ดมากค่ะ ฟินที่สุดใครลงเรือลำนี้รับรองมีความสุขจริงๆค่ะ เธอถามไปกรี๊ดไปเคมีแอฟนนกุลคือดีมาก อยากให้มีนาทีอบอุ่นไปนานๆ โดยในคลิปบทสนทนาชวนกรี๊ดบอยบอกว่า ทุกวันนี้ถ่ายมือถือแอฟรู้ไหมฉันเห็นคู่จิ้นกับนนกุลคืออะไร แอฟบอกว่าใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นกัน ฉันนี่แหละบอก ฉันดูแล้วมีความสุขเป็นอีกหนึ่งด้อมที่ฉันต้องดู แอฟบอกว่าขอบคุณค่ะแฮปปี้นะ ถ้าพี่บอยแฮปปี้แอฟก็แฮปปี้ค่ะ อยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆเลย ไปบอกเขาให้หน่อยสิ ทำไมล่ะก็แฮปไงพี่บอย หลังจากคลิปสัมภาษณ์ของสาวแอฟถูกแชร์ออกไปนั้น นอกจากที่มีแฟนคลับที่เชียร์อยู่แล้ว รู้สึกดีใจที่ได้ยินแบบนี้และยังมีอีกกระแสจากเหล่าโซเชียลที่เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดเลิกติดตามแอฟและค่ะโดยส่วนตัวแต่ยังไงก็รักพ่อส้มเหมือนเดิม โดยวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดของนนกุลและแอฟ ทักษอรกันค่ะ โดยนนกุลนั้นเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และแอฟ ทักษอรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันนั้นอายุ สี่สิบสอง ปี โดยทั้งคู่นั้นมีอายุห่างกันถึง สิบห้า ปีค่ะ